นะครับ
สบายดี
เออ
โอ้โห
ค่ะ
ดูแบบว่าแจ่มใสเนาะ
แจ่มใส
นะฮะ
สดใสเสียสวยเออ
โอ้โห ใช้คำนี้เลยค่ะ
มีเคล็ดลับอะไรว่ามา
ก็มาทำ Product ค่ะซึ่งก็มาทำกับเพื่อนก็คือคุณการ์ตูน
อืม
อันนี้ของ
ค่ะ
นะคะ
คุณเชียร์เองเลยนะฮะ
ของเชียร์เองเลยค่ะ
อ่าโอ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์เป็นแปะภาพอะไรอย่างเงี้
เค
อ่า
ยค่ะ ก็คือเออมันเป็นนวัตกรรมที่เรา
อ่าฮะ
ค่ะ
ไปคิดไปไปค้นพบมาค่ะ ก็คือสูตรนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
สารสกัดธรรมชาติที่เอานวัตกรรมตัวนี้เนี่ยทำยังไงให้มันได้ผลลัพธ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ให้มันได้เต็มที่ของสารสกัดที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ
อืม
ซึ่งปกติคือถ้าเราเคยกินผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปเนี่ยอาจจะแบบเป็นแคปซูลเป็นชงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
อ่าฮะ
พอเรากินเข้าไปปุ๊บ มันก็จะไปแตกในกระเพาะ
อืม
ทีนี้การย่อยการดูดซึมทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของผลลัพธ์ที่มันควรจะได้
ค่ะ
แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่กรอกปากได้เลย
กรอกปากได้เลย
กรอกปากได้เลยค่ะ คือไม่ต้องชงไม่ต้องอะไรคือกรอกปากแล้วผงมันก็จะละลายละลายน้ำอะไรร่วงคะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผงก็จะละลายน้ำ
อ่าฮะ
เออ
เออมันก็ก็คือเหมือนแบบ พอซึมดูดซึมทางนี้เนี่ยมันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผ่านการย่อยใดๆอะค่ะก็เลย
อ๋
อืม
ทำให้เห็นผลลัพธ์ได้เร็ว
อ อ๋
อืม
ค่ะ
อ
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท
Sye S ทู ยู ดอทคอม